หลังจากเมื่อคืนนี้ที่ดู เบื้องไล่กันเสร็จเมื่อคืนนี้ ไอเดียออกมาเยอะมาก คือมันสมองออกมาเยอะมากต่อยอดได้เยอะมาก ต่อยอดหลายแห่ง คืองานเมื่อคืนนี้ ทำให้ผม แล้วก็สปอนเซอร์หลายค่าย สนใจเป็นอย่างหนัก กระแสดีมากออกไปมันออกไปบนโซเชียลเนาะ จากภาพที่หลุดออกไปคลิปที่หลุดออกไปอย่างเงี้ย กระแสดี กระแสดีพี่น้องไม่เหลือ มาดี ไปมาดี รอเลยแหละรอ ติดตาม ซีซั่น3น่าจะถึงปีหน้าปีนี้แหละ ซีซั่น3พี่น้อง แม่จ๋าจากซิดนีย์ออสเตรเลีย สวัสดีนะครับ มากินหอแม่ มากินข้าวด้วยแม่เด้อ ไปบาทแล้วถูกมั้ย เบิร์ดอิ่มมา กินไปเถอะตัว นั่นแหละเหตุผลที่ว่า ทำไมผมถึง ให้เงินไม่เท่ากันแต่ละงบ ทีมได้เยอะได้มากไม่เกี่ยวเลย ทีมได้มากก็ไม่ได้ชนะด้วยหรอ ทีมได้น้อยสุดก็ไม่ได้ชนะ
ผมตะกร้าเลยไม่ใช่
มาในเหตุมั้ง มาในเหตุ เอาเป็นว่าผลโหวตก็ตัดสินตามที่เราชี้แจงตั้งแต่แรกนะครับ ผลโหวตต้องเอาไปตามตัดสินตามที่เราชี้แจงตั้งแต่แรกได้พี่น้อง อะไรที่มันแบบว่า จบไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้หรอกเพราะเราวาง มาตรฐานอย่างนั้นตั้งแต่แรก นาทีเดียวถูกไหมวัน เทศนี่ลุง อันนี้มันอาจจะหัว เราวางมาตรฐานมาตั้งแต่แรกแล้วว่า เป็นอย่างนี้ ทุกวันนี้มันบริหารบอกมันไม่บริมีมาอย่างเสียมันบอก
บ่มี ไม่ได้อันถุงตำบักหุ่งใส่ว่างไว้ซื่อ
แต่พวกเกี่ยวกับพี่น้องเสียดายใช่ปะ กินผู้เดียว เกี่ยวไปกับอะไรมันเกิดอืด เกี่ยวไปกับเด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 ที่เรา อีหลีพี่น้อง
เออตรง
พี่นี่บอกอันสกายไปตลอดขึ้นเนาะ แต่งตัวทันสมัยนี่
เฮ็ดบ่ดีบ่ อืม คืออยู่
คือหรือไม่คือจ๊ะ เมื่อคืนนี้รูปภาพจูบปากจูบยังกระได จูบอันแม่นิกีตี ตามธรรมศาสตร์พี่น้องคนเนาะมัน เจอกันมิตรภาพกันประเทศเป็นนั่นแหละ ทั่วโลกเขาก็จูบปากเมื่อละไม่ได้จูบปากเราก็ผิดจูบกันแก้มต้นกันตามภาษาคน มูจักกัน รักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเลยพี่น้อง สำหรับข่อยดิ รักกันไว้ดีกว่าเกลียดกัน ในเมื่อเคย มีปัญหาต่อกันแล้ววันนี้เรามารักกันได้ก็รักกัน ใครแบบพอดีพองามปานกลางล่ะพี่น้องไม่ได้ว่าอย่างเกิน งามดอก เฮ็ดยังไงให้พอดีล่ะมั่วบ่ เฮ็ดยังไงให้พอดีอะล่ะ ทำพอดีพองาม เฮ็ดพอดีพองาม มีหมาก็สูงเสียดายไหม
อืม
เรียกหมาเตื้อไม่ว่าเสด็จได้เอาอะไรกินแล้วกินเหลือที่อยากเอากอวันนี้
เป็นอะไร
ยังล่ะขึ้นในห้องขึ้น
จาก
ซุมีแฟนนี่กูจะ
อ่าน
อยากห้องขึ้นก็ห้องขึ้นอยากเบ้าขึ้นก็เบ้าขึ้น อยากโอ้ขึ้นก็โอ้ขึ้น โชว์ครูกีตาร์สุดยอดมากเลย มันสุดยอดทุกทีมแหละก็อย่างที่บอกว่าปีนี้เราให้สิทธิ์เวทีชีวิตเนี่ยเราให้สิทธิ์ของ FC ทางบ้านได้ตัดสินร่วมด้วยไง
แล้ว EP ไหนเฮ็ดซีซั่น3เลย คนเบิ่งดี
โอ้ยปิด
โอ้ยเขาจะสอบนะสู
บ่ใช่อัน ห่างมา8 เดือนบ่ว่าสิได้ซ้อมเด้ มาซ้อม3มื้อก่อนงานนี่แหละ
แล้ว FC ก็สิหลายขึ้นนี่งาน ข้างนอก
ยังลายขึ้น
คนก็สิเอาไปเฮ็ดโซ่เฮ็ดหยังนำ
วันนี้มีงานที่ชุมแพนะครับทุกคน วันนี้เราไปแสดงที่ชุมแพ สาวเมืองชุมแพรอแฟน
ล้างมือไป
อ่านแล้ว
ฉันฝันเห็นรถผู้ใหญ่บ้านไปเบิ่งป้ายแดง609บ่ซื้อเสียใจครับท่าน อะไรป้ายแดงวะ
9609ป้ายแดงก่อนขั้นดำเปลี่ยนไง
อ๋อโอ้ก็ออกกับเปลี่ยนกันมาห
สองงวดแล้ว
ลายงวดแล้วล่ะ
ยอดละ
ฉากละครแสงสีเสียงเยี่ยมมาก พี่น้องเบิ่งเรื่องว่า ทำไม เราทำงานออกมามันดูเต็มที่ตลอดเป็น professional ตลอดซึ่ง อย่างที่บอกว่าเฮาพยายามทีวีเนาะ production ทุกอย่างเราเป็นการเรียนรู้หมดเราเป็นการ ทำมาใหม่ขึ้นมาหมดเราไม่ได้แบบว่า จ้างแบบ เป็น organize มาจัดงานดิคือทุกอย่างเราหยิบจับขยับเขยื่อน อะไรเงี้ยเรา เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเรา ลงทุนในการทำ
ก็สิลง
ใส่ใจในการทำ
ไม่ทดสอบบ่
อะไรเนี้ยแต่ถ้าเราทำแบบจับชาย ทำแบบ
พอแล้วนะ
ฉากกับเก่าๆ เรื่องเล่ากับเก่าๆ แม้กระทั่งรายละเอียดเห็นไหมละครเวทีของผมอะ นักดนตรีไม่ได้มายืนอยู่ข้างหลังอะนะผมไม่ได้มาเห็นคือการที่ทำละครเวทีหรืออะไรก็ช่าง ถ้ามีนักดนตรีอยู่ข้างหลังอะมันตลก มันเห็นนักดนตรี เล่นโทรศัพท์ เห็นนักดนตรีคือมันไม่ได้ไงของผมไม่มีนะ คือของผม ตั้งแต่ทำอยู่กลุ่มปิดนี้มาเนี่ยถ้าเป็นเพลงคอนเสิร์ตจริงๆถ้าเป็นเพลงคอนเสิร์ตจริงๆนักดนตรีตีกลองตึ้งตึ้งตึ้งใช่ไหมกล้องจับไปแล้วเกิดเป็นละครเวทีเนี่ย ด้านล่างเป็น background นักดนตรีข้างหน้าเป็นการแสดง มันไม่ได้จริงๆซึ่งถ้าเราจะเป็นมืออาชีพหรือจะเป็น เพื่อความ เป็นมาตรฐานน่ะ นักดนตรีต้องอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วก็ดูผ่านจอมอนิเตอร์แล้วก็รับส่งการซ้อมเอาแต่ถ้าเกิดเป็นหมอลำเป็นคอนเสิร์ตมันก็มีแบบหนึ่งเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นละครเวทีที่เราทำจริงๆใช่ไหมนักดนตรีอยู่อีกห้องหนึ่งนักแสดงอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วเล่นกันคนละห้องแล้วก็ส่งสัญญาณผ่าน การซ้อม28เรื่องทางงานแหละงานอะไรคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ เคยไม่เข้าใจแต่วันนี้เขาเข้าใจก็ดีดีดี ฉากแบบนี้ดีค่ะ อันนี้ไม่ใช่ฉากมันเป็นจอ LED มันไม่จอ LED เดี๋ยวพี่น้องก็ได้ใครอยากใครพันได้บอกเนาะบอกไปแล้วมันจะเป็นบอกไปก่อน รอติดตาม เจ้าซีได้ติดตามเขาอีกหลายซึ่ง เฮียหน่อยเป็นอย่างขึ้นมาหมู่บ้านนี่ บอกเลยว่า มีงานใหญ่รออยู่กับเฮียใหญ่เอ้ยเฮียใหญ่คนนั้นเฮียหน่อย มีงานใหญ่ถ่ายอยู่กับเฮียหน่อยมารับไอดอล บอสบิ๊กปะทะเฮียหน่อยมารับไอดอลจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโลกออนไลน์นะครับเรา คือ ทีวีเราก็ไปอยู่แล้วแต่ว่าเราเป็นออนไลน์เราเป็นโซเชียลมีเดียอยู่แล้วเนาะเราทำโซเชียลอยู่แล้ว เร็วๆนี้จะมีอะไรดีๆแบบ เปรี้ยงป้างบนโลกออนไลน์แน่นอน บอสพรุ่งนี้5 ชั่วโมงเปิดขายตั๋วหรือยังคะ เมื่อวันเพิ่งเปิดแล้วบอก เดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ ไม่ใช่เขาเปิดแล้วบอก เปิดหรือยังจ๊ะ เปิดแล้วเปิดแล้ว15 พฤษภา เปิดแล้วจ้าเอาบแมน แมนบ่นี่ อ๋อ เดี๋ยวเด้อ เอาเปิดแล้วเปิดแล้ว17 พฤษภาเปิดแล้วเปิดขายแล้ว รอชมขอบคุณนะครับ เปิดขายแล้วนะครับ สามารถแจ้งสลิปได้เลยนะครับ ปาสไปเลยค่ะโปรเจกต์ใหญ่ คุณจะได้รับชม เรียลิตี้โชว์ ครั้งยิ่งใหญ่ในเร็วๆนี้บอกแค่นั้นแหละ คุณจะได้รับชมเรียลิตี้โชว์ที่นำโดยผู้ย่านฟินแลนด์ คุณจะติดหนึบยิ่งกว่าหมากฝรั่ง เรียลิตี้โชว์ที่จะ ใช้บุคลากรทางค่าย ของโตเกียวมิวสิก นะครับ เรียลิตี้โชว์ที่ใช้บุคลากรทางค่ายไปแสดง ไป ร่วมความสนุกสนานใน เรียลิตี้โชว์นี้จุดจุดจุดเรียลิตี้โชว์ ผมบอกเลย ว่าจะไหนกับปัง ผมบอกว่ายังไงก็ปัง ยังไงก็ปังสุดๆ ปังแน่นอน พอเดี๋ยวคุยกับเฮียเราว่า ผมอยากเห็นอันนี้ด้วยเฮียพร้อม support บอ เฮียไหนพร้อม support ไหม เฮียบอกว่าไม่มีผมไม่ได้ต้องมีผมมาสั่น คำหนีมากเลยกับลุย โปรเจกต์ใหญ่ เอ๊ะไม่ใช่โปรเจกต์หรอก
รบกวนเคาะเพลงให้อีกรอบนะคะ
กับผมอย่างไรพี่เอาจากออกมันวะ อันนี้สคริปต์นี่คู่ปีกีเป็นคนจัดมาก รอลุ้นของขวัญพิเศษบอสจะให้อะไรน้องเดี๋ยวรีออ พรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบอก มือขึ้นเนี่ยกับจะว่าลืมเนาะ
ก็สิท่วงอยู่ นึกว่าบ่เฮ็ด แต่ก็บ่รู้ว่าเสียอิหยังไงก็เลยบ่ได้ว่าถาม
มืออื่นสนามมืออื่นเนาะสนามมืออื่น มือใส่เลือดใส่เลือดกับมืออื่น มืออื่น พรุ่งนี้ คอยซ้อมผ่าน งานเมื่อวานเนี้ย <coughs> อย่างที่บอก FC บอกนะ มันก็ไม่ได้ แค่เป็นการแข่งขันเนาะ แต่มันเป็นการ ดึงศักยภาพของเด็กออกมา หมู่บ้านนี่เป็นอย่างข่อยคือ นางเป็นอย่างคือประทับใจข่อยดีใจแห้งว่า ปีเนี้ย แดนเซอร์เราอะเด่นทุกโชว์ ปกตินักร้องเด่นเด้ แต่นี่แดนเซอร์เด่น แดนเซอร์เด่นเด่นอ่ะน้องบอลน้องฟุก น้องเวฟ พี่กีตาร์ แต่บอกเลยว่ารอติดตามกับรายการ สุดเรียลิตี้โชว์ ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ที่คุณจะได้พบและสัมผัส กับความหลากหลายทางโซเชียล กับความหลากหลายทาง Facebook TikTok โดยที่ คุณจะได้รับชมเรียลิตี้ผ่านทาง โทรศัพท์มือถือ ออนไลน์ ปกติคุณต้องไปสมัยก่อนกับเรียลิตี้โชว์ก็ต้องไปเปิดทีวี แต่พอ มาอยู่ในโลกออนไลน์แล้ว ไม่จำเป็นต้องเปิดทีวีก็ได้สมมติตอนนี้เปิดแค่บนมือถือก็ดู เรียลิตี้โชว์ได้แล้ว แค่คิดก็สนุกแล้วนะ แค่คิดก็ม่วนกรุ๊ป น่าจะมีหนุ่มๆบางคนมาเสริมทัพด้วยจ้าเขาทำงาน บางคนเดี๋ยวให้เขาไม่ยุ่งกับเราเลยให้เขาทำงานของเขามันคนละ part คนละส่วน มันคนละส่วนกันคือ ส่วนของบาร์โฮสฟินคลับก็ให้เขาขับเคลื่อนไปอย่างนั้น ส่วนโตเกียวก็คือโตเกียวไม่งั้นมันจะปนกันหมดเลย เพราะตอนนี้ ฟินคลับนะ ฟินคลับนี่ เขาก็อยู่ในแบบไม่มีบอสบิ๊กธุรกิจเขาไปของเขาไปของเขาเองไม่ได้เกี่ยวกับบอสบิ๊กแล้ว คือมันคนละสาย อาณาจักรเพื่อนเสร็จมีที่ทำคอนเสิร์ตแล้วก็ท่องเที่ยวต่างชาติเพราะเขาชอบคอนเสิร์ตสนุกสนุก มัน สนุกจริงๆในอนาคตจะมีเรื่องราวสนุกๆเกิดขึ้นเยอะมากเพราะฉะนั้นรอติดตามนะครับ รอติดตามติดอย่าง ติดตามติดอกติดใจ ไม่อยากใช้ว่าโปรเจกต์เท่าไหร่ ใช้คำว่าเรื่องราวดีๆด้วยกัน ใช้ว่าเราจะมีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นเร็วๆนี้ แม่แซมไปใส่วะ บอสออกต่างประเทศเดือนไหน เดือนหน้าครับ เดือนหน้าเดี๋ยวเรื่องวันเกิดผมจะประชุมอีกทีนึงแล้วก็จะชี้แจงนะครับเรื่องวันเกิดผมปีนี้ผมจัดล่วงหน้านะครับ FC ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ ผมจัดวันเกิดล่วงหน้าด้วยปีนี้เด้อ ปีนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จัดวันเกิดล่วงหน้านะครับ ปีนี้จัดวันเกิดล่วงหน้านะครับ มีอะไรให้ดูไม่น่าเบื่อต้องค่ายโตเกียว กระซัมที่นี่แหละพี่น้องเขายังมีรายการนั้นรายการนี้ ทีวีเขามีรายการ1 2 3 4เฮากับต้องมีรายการ1 2 3 4คือกัน ภาษาคนกับเบื่อเปลี่ยนดิ เราต้องเวลาทำงานเนี่ย การ <coughs> ทำงานเนาะ เรามาทำงานหนึ่งงานแล้วเรามาดูว่า feedback งานเรางานแบบนี้คนชอบ งานแบบนี้คนไม่ชอบ งานแบบนี้คนชอบ เรตติ้งแบบนี้คนชอบเรตติ้งอย่างนี้มันตกคือเรตติ้งไหนที่มันตกหรือไม่ตก อยากให้ทำเวทีชีวิตเลื่อนที่ไปตามจังหวัดอื่นๆแหล่งท่องเที่ยวต่างๆจะได้ขายเราคำเพิ่มได้ ก็กระจังวากระจังวา กระจังวากระจังคอยว่ากันที่ละยางมันสิงง ทีนี้เนาะผมก็เลย เวลาทำงานเนี่ย เวลาทำงานเนี่ยเราต้องมาดูกราฟว่า กราฟงานเรานี่เวลาเราทำคอนเสิร์ตหรือว่าทำอะไรออกการตลาดเนาะอันนี้มันสูงขึ้นแบบนี้แล้ววันนี้มันไม่สูงหรือมันเป็นผลลัพธ์ยังไงเราเอาเปรียบเทียบว่า เราควรจะปรับเปลี่ยนตรงไหนทำไมผมถึง ทำงานแบบไม่ค่อยซ้ำเดิมไม่ค่อยน่าเบื่อเพราะว่า พองานตัวนี้เรารู้ทางคนแล้วว่าคนเขาจะเบื่ออย่างนี้แล้วเราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเข้าหูทางคนละว่าเพิ่นสิเบื่อนี่กับเปลี่ยนออกไปอันนี้เพิ่นสิเบื่อกับเปลี่ยนออกไป เหมือนกับว่า ในของ part นี้มันเริ่มอ่อมแล้วคนไม่ดูแล้วเราก็เอาออกไปแล้วก็มานำเสนอเรื่องราวใหม่ๆตามเศรษฐกิจโลกตามกระแสโลกตามเทรนโลกอะไรเงี้ย เขาก็สิเปลี่ยนไปเรื่อย คืออย่างเขาเบิ่งทีวีละครทีวีแหละพี่น้องมันก็เหมือนกันกับทีวีกับอะไรนี่แหละคืออะไรเหล่านี้ <coughs> มันจะซ้ำจำเจไม่ได้ไม่งั้นคนเขาจะ หนีหมด
ครับผม ผมเป็นบาร์ครั้งครับ
เหลือว่าเห็นอยู่
เด็กๆในค่ายโตเกียว
ไม่เป็นแล้ว
น่ารักทุกคน เดี๋ยวเดือนหน้าแม่จะมอบของขวัญวันเกิดให้บอสนะครับอุ้ยขอบคุณนะครับ ดีใจจัง <laughs> โอ้ยแสดงของขวัญวันเกิดดีใจด้วยบันเนี่ย น้องยูริร้องเพลงอันนี้เพราะมากปีหน้าบอกเราได้ไปทำเวทีชีวิตอยากไปดูหน้าเวทีค่ะ
โอเคบ่เป็นละ
มันจะถึงปีหน้าอยู่หรอ ผมว่าเวทีชีวิต น่าจะปีนี้นะ <laughs> น่าจะปีนี้อยู่นะ เวทีชีวิตน่าจะปีนี้อยู่ น่าจะปี นี่อยู่ซีซั่น3น่าจะอีบโดนครับน่าจะไม่นานเกินรอ แต่จะบอกว่าได้ไหม3 เดือนอยู่นะจ๊ะ มีแต่จะเดินรุ่งเรืองเดินหน้าปังๆขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายวันเกิดผมต้นเดือนนะครับเผื่อ FC บินมา น่าจะก่อนวันที่9อยู่นะครับ น่าจะกลับวันที่9อยู่
ครับผม ครับ
ตะกร้าบ่เป็นตะกร้าพี่อุ้ยดิ
ให้ผมลงใจครับจังเลย